สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมปะ ที่นี่ที่ไหนไอ้ไทย ไม่ได้มานานมากแล้วตอนแรกนึกว่าไม่มีแล้วด้วยนะตลาดอ่ะ เราอยู่ที่ตลาดสายใต้ครับผม สายใต้เก่าหรือใหม่ครับผม ฮะ สายใต้เก่า สายใต้แหละ มีหมวกกันน็อกขายอยู่ จะไปว่ายน้ำสรุปไม่ได้เอาแว่นน้ำมา ไม่ได้เอาแว่นตาว่ายน้ำมาก็เลยเอ้า เปลี่ยนที่ดีกว่าอ๋อ โหร้านนี้หมวกกันน็อกเพียบ โอ้หมวกกันน็อก
ไหนว่ายน้ำได้ไงว่ายน้ำเลยไปว่ายน้ำเนี่ย
ไหนว่ายน้ำเป็นไง
ว่ายน้ำปอมแปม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 
ส ภาพไม่ได้ว่ายน้ำไปเดินดูกัน สายใต้ก็เขียนสายใต้ไม่ได้เขียนเก่าใหม่ ร้านก็ยังอยู่นะร้านเราที่เราเคยมากินนานแล้ว นะถือว่าเทสโทรศัพท์ ถ่ายกลางคืนไปเลย Honor Pro 4 400 Pro อ่ะ เฮ้ยมีเสื้อกล้ามขายป่าวะโบ เช็ดเล่นก่อนแป๊บนึง เนี่ยบ็อกเซอร์ร้านนี้ป่ะที่ซื้อแล้วไปแขวนไว้แล้วหาย <laughs> ซื้อเสร็จแล้วไปแขวนไว้หน้าเซเว่น บ็อกเซอร์หาย ชีวิตเศร้ามาก คือไม่คิดว่าบ็อกเซอร์มันก็ <laughs> เอาหมดแล้วนะช่วงนี้ pan ให้ดูหน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฮะ ใคร นานแล้ว
ไม่มีอ้วนเลย
ใช่ยังไม่มีนโมเลยตอนนั้นอ่ะนี่นโมจะ3 ขวบแล้วกี่ปีแล้ว จริงเหรอนโมเคยมาจริงเหรอที่เนี่ย
เฮ้ย
สายใต้ Center เพื่อน เขาไม่ได้เขียนว่าสายใต้ใหม่สายใต้เก่า คือวิดีโอมันต้องค่อยๆ pan ไง ถ้า pan ปุ๊บมันจะแบบรึบไปเลยอ่ะ
นี้แหละ
ก็เดิน
ว่าจะมาซื้ออะไร
ใช่ ร้านแถวนี้ก็มีร้านโทรศัพท์ ภาพเสียงเป็นไงบ้าง มีร้านอะไรด้วยนะคาซิโอ แพนก่อนไม่ได้มานาน <laughs> ลงพื้นร้องเลยอ่ะเหรอ ต้องโฟกัสไว้ไม่งั้นมืด กล้องหน้าบ้าง กล้องหน้าก็กว้างอยู่นะ เดินไม่ได้เหรอนะโมมากับป๊ามา ป๊าจุงไหม ของกิน โอ้วัฟเฟอร์
ไปกินบ้าน
ก็คงไม่นั่งกินที่นี่นะดูสภาพแล้ว
ไม่จะซื้อตั้งสุดท้าย
มันเก็บ มุมแบบไม่ได้กว้างมากนะ อยากจะเอาอีกเครื่องมาเทียบให้ดูจริง โหกุ้งว่ะ โอ้ ว้าว ว้าว เอาปะ โหมีกล่องเล็กกล่องใหญ่ด้วย
ไม่อันนี้เป็นเปลือกนิ่ม 100
อ๋อมีกุ้งเปลือกนิ่มด้วย
แต่อันนั้นเป็นเผา
อ๋อถ้าเป็นเผา200ถ้าเป็นนึ่งมี100อันนี้เปลือกนิ่ม เอาแบบไหนโบ
ไม่รู้หรออยากกินไหน
ลองแบบนี้ไม่เคยกินแบบนึ่ง
อ่ะนะโมลืมก่อนแม่จ่ายตังค์ก่อนแม่โอนสแกนก่อน
ว้าว
หงุดหงิดมากเลย
ทำไมหรอ
ช้า
มันช้า
ปกติมันจะ
ดูเด็กดื้อนี่ อย่าไปเล่นของเขาเลยลูก
จ้าจ้า
ไปกับป๊าไปกับป๊าเดินไป เฮ้ยดูดึงมือดึงมือไม่ไปกับป๊าดูดึงมือ ดูไปกับป๊าลำบาก นี่น้ำส้มน้ำส้มน้ำโมกินน้ำส้มนี่น้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้มเกล็ดหิมะ
ทำดีๆ ทำดีๆเดี๋ยวแม่ให้กินน้ำ
เริงร่ามาก
ถ้าเด็กเดินแม่จะให้กินน้ำ
โอ้ยเตี๋ยวฟันอร่อย มี อำ ของเพียบเลยว่ะไม่ได้มานานนะแต่ว่า2 ปีขึ้นได้แล้วมั้ง ร้านเบอร์เกอร์ <sighs> ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันว่าภาพมันเป็นยังไง เราก็แต่งตัวกับหิมะตกโอ้โห
ร้อนชิบหาย
ลืมถอดเสื้อไว้ที่รถ
ร้อนตั้งแต่โอ้
อะไรเหรอมาม่าเหรอ ต้มยำหัวปลาหม้อไฟ เหมือนแบบเหมือนเราแบบออกมาจากป่าเลยนะมีของ ฮะ
เนี่ยร้านเหมือนที่เราเคยมาซื้อนะร้าน
มันพูดเหมือนแบบมันมาบ่อยแต่ว่าเมื่อก่อนมาบ่อยจริงนะ ใช่เมื่อก่อนเรามาบ่อยแต่ว่าพอแต่มีน้ำโมไม่ได้ออกมาเลย
แล้วเราก็เคยกินแต่เมื่อก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้เมื่อก่อนอยู่ข้างใน
อ๋อปากหม้อใช่ไหม เออว่ะเราเคยกินจริงด้วยว่ะเออร้านนี้คุณจริง ขนมปากหม้อร้าน นีมะเออ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ มีฮาลาลด้วย นี่หม่าล่าหม่าล่าซี่โครงย่างสเต็ก เป็น vlog ของ โฮโน่400นะ ภาพเสียงเป็นไงใครจะซื้อมาถ่ายวิดีโอก็ลองดูแล้วกัน เราก็ แต่ถ่ายรูปสวยดีแต่วิดีโอก็ลองดู โหร้านอย่างงี้เมื่อก่อนเรามานั่งชิวๆไงเบียร์2 ขวดแล้วก็นั่งกินกับโบนะ วันนี้เรายังไม่หยุดถ่ายวิดีโอเลยนะ
ค่อยมาเดินใหม่วันนี้รีบซื้อรีบไป
อะไรนะ เออโอกาสหน้าเดี๋ยวพามาใหม่แล้วกันโบบอกว่าวันนี้รีบซื้อรีบไป โบบอกว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะพร้อมเดี๋ยวไว้หลังมานั่งชิวๆกินกันดีกว่า โอ้ยดูคนดิ
ก็เคยกิน
ฮะ เฮ้ยเคยกินทุกร้านอะร้านนี้เราก็เคยกิน ฮะ อ๋อร้านยำร้านยำร้านยำ ร้านยำร้านนี้มาถ่ายมีคนดูเยอะเหมือนกันนะ ร้านยำ20อ่ะ โอ้คนยังเยอะเหมือนเดิมเลยอ่ะ นี่ เออ เฮ้ยมันเคยกินทุกร้านเลยป่ะจริง ร้านนี้เราก็เคยกินบอกอ๋อนี่ร้านนี้ข้าวหมกไก่อร่อยมาก ในหัวเอาป่ะเอาข้าวหมกไก่ป่ะ เออเนี่ย โบบอกเอาอ่ะเฮ้ยร้านนี้ข้าวหมกไก่อร่อยจริงพี่ปาการันตีใช่ป่ะ พี่ปาบอกว่าเขาไปซื้อไก่จากนั้นนะแมคโคร
เอาข้าวหมกไก่ ห่อ
สองห่อก็ได้
จะสักลูกแล้วฉันก็ตังก่อน แต่มันไม่ไหว
ง่วงนอนมันง่วงนอน เออให้ดูกล้องหน้าบ้าง ได้แล้วเหรออ๋
เขาทำไว้ไงเผื่อคนเยอะ
อเขาวางไว้เลยโอเค เฮ้ยมาซื้อได้เลยนะแบบนี้รวดเร็วมาก นะโมนี่ นี่เลยมีโรตี ไป อุ้มนะโมอยู่ด้วยนะ มันม่วงคนเพียบเลย
แกมอยู่มันไอ้ ก้อนๆนั่นน่ะนะ
โหดูดิ โหนี่เขากำลังเปิดรับสมัครพนักงานด้วยนะเพื่อน อ่ะใครสนใจดูเบอร์แล้วก็มาสมัครได้โบนี่ไงร้านกุ้งถังที่เรากินประจำ ยังอยู่เฮ้ยเมื่อก่อนมาบ่อยจริงว่ะ โบบอกว่าก่อนมาบ่อยมาก ก่อนนั่งกินตรงนี้เลย นั่งกินแล้วก็โอ้โหรีเจนซี่นะ
ไม่ได้อย่าไปจับน้องน้อง
คนเยอะ วันนี้วันอาทิตย์นะเพื่อน
ไปไหมที่มาคิดแล้ว
อ๋อปลาหมึกร้านนี้ เคยจำได้ป่ะเออพอเริ่มมาแล้วภาพเริ่มมาแล้วที่เรามาบ่อยร้านนี้มีขนมจีนด้วยเฮ้ยร้านนี้อร่อยนะ เออโบบอกว่าเราเคยมาบ่อยจริงคือเราเหมือนความทรงจำมันหายไปไหนวะพอเราปุ๊บความทรงจำมันเริ่มมาแล้วว่าเรามาบ่อยจริง
ก่อนหรือคนชนไม่ใช่อะไร
อ๋อตอนนั้นจำได้ป่ะโบที่เรามานั่งกินแล้วมีลุงคนหนึ่งที่มาขอค่ารถอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบขสไง นี่ภาพเราก็ยังไม่ได้สวิปเลยนะ คือถ่ายจากวิดีโอทั้งนั้นเลยอ๋อร้านนี้ไงขนมจีนนีมะ อ๋อเป็นสาขาเดียวอ๋อเขาเก็บไอแนวปากหม้อเนาะใช่ป่ะ ขนมจีนก็นั่งกินได้นะ50 บาทผักฟรีไม่อั้น เดินไปดูโซนตรงนู้นป่ะเสื้อมือสองเผื่อมีเสื้อกล้ามไปดูไหม
ไม่เธอจะเสร็จของกินแล้วใช่ไหม
โบเอาอะไรอีกป่ะล่ะ
เฉยๆพอเราก็ได้แค่นี้ก็ยากแล้วเนาะ แล้วก็ iPad
เดี๋ยวช่วยเขาถือของก่อน
แล้วหน้าจอ โอ้ย
ตึงจัด โบบอกว่าจะไปซื้อขนมละโบหิวฟัฟเฟอร์เหรอ วัฟเฟอร์ซอง ว้าว
อันนี้เป็นอะไรอ่ะแบง
ธรรมดาไง
อะไรนะ เอาอันนี้นะเนี่ย อันนี้เป็น
สีสดสีสด
ช็อกโกแลต เอาอันนี้อันหนึ่ง นี่ แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง อันนี้เหรอคะพี่ ใช่ แล้วก็ธรรมดาอันหนึ่งค่ะ
โอ้ ฝอยทองฝอยทอง ไหนบออะไร
เอา choc chip ช็อกโกแลตธรรมดา
อ๋อกล้วยกล้วยกล้วย โอ้สีสวย โอ้ดูนี่นะสตรอเบอรี่เหรอ
นี่
มันมอไหน
น้ำโมกินกับที่แม่กินนั่นแหละแกไม่ต้องชี้แกไม่กินกล้วยเหมือนฉันนี่แหละ วางก่อนได้ไหมล่ะวางก่อนได้ไหม
อะไร 25 บาทแล้วก็ธรรมดา15 บาท รอก่อนนะรอก่อน แมวแมวกวัก
หอมนะ อย่านะอย่า
เรียบร้อย เฮ้ยเมื่อกี้เราเดินฝั่งนี้ไปแล้วนี่หรอโบ
โอ้
น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นโดนขาดิ้นใหญ่นะ โอ้ โลม้วนโหน้ำพริก
ผักไหม
เออเอาผักเอาผักเอาผักน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริกโอ้โหสีสดใส เอาน้ำโมกินปลาอะไรไหมลูก
อย่างเดียวนะคะ ปิดอย่าชี้อย่าชี้แกชี้ไม่เคยกินปลาตากินไหมล่ะเอาเธอจะเอาผักอะไรเธอหยิบเอานะกันนะฉันไม่มีมือ
ปลาร้าต้มสุก โอเค ได้เลย
รู้เรื่องแล้วหลอกไม่ได้แล้ว
ผักโขมแล้วก็กระเจี๊ยบ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง สีเขียวดีจัง
แม่อุ้มน้ำโมไปด้วย
เท่าไหร่ครับ
40จ้า
40 บาท
แป๊บนึงบอกลูกว่า
นี่ก็ถ่ายไปสักพักหนึ่งแล้วเครื่องยังไม่ร้อนเลยนะถือว่าถ่ายแล้วไม่ร้อนเท่าไหร่นะวิดีโออ่ะ คือถ่ายมา11 นาทีแต่ก็กดไปกดถ่ายไปแล้วก็กดหยุดไปน่าจะรวมๆ20 กว่านาทีได้แล้วเพื่อน ขอบคุณครับ ไป ได้ผักละโบอยากกินปลานึ่ง ไม่รู้มีเปล่าที่นี่ โอ้ไดฟุโกะไดฟุโกะ ยำยำ
มีนะคะลูกค้าแบบปั่นมีนะจ๊ะสั่งได้เลยได้ค่ะรับเลย
ตอนแรกว่าจะถ่ายแบบมุมนอนให้ดูแต่ว่ามันไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นก็เลยถ่ายแบบมุมตั้งดีกว่า คือข้อเสียคือไงว่าเวลาจะกดหยุดวิดีโออ่ะมันบางทีมันเหมือนเราไปกดหยุดแล้วมันยังไม่รู้สึกว่ามันหยุดไว้เพื่อนโอ้ ทะเลดองทะเล ของ ฮะน่ากินน่ากินมีคนสนใจ หวานนะโบ
คิดไม่ อันนี้ข้าวหมู
นี่เขามีราคา นี่มีสาคูด้วยโบ โหดูสี ผมก็ไม่ค่อยมีมือด้วยก็ถือนะ หยิบใส่ถาดได้อันนี้10 บาท
เอาเนี่ยปลากิม อันนี้ปลากิมใช่ไหม
ปลากิมก็10 บาทเหรอครับเท่าไหร่ปลากิม10อ๋อ10 บาท
บาทหมดเลยถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อถ้วยเล็กๆ10 บาทหมดเลย
20
อ๋อโอเค นี่เดี๋ยวเย้เอาอะไรอ้วน
หวานแทนตัวไปอย่าง
ถ้วยละ10ก็โดนไปหลายๆถ้วย อันนี้
เปียเราอะ
อ๋อ
แล้วอะ
น่าโดนน่าโดน
ถ้าเป็นตะกร้อ20
ไหนหนูถือไว้ก่อน เก่งจังเลยเออเก่งจังเลยโอ้โห
นี่ถ้ารู้ว่ามานี่จะได้เอาแบบ
อ๋อวันนี้เขาไม่พร้อมไงแม่จะเอาที่อุ้มมาใช่ไหม หน้าเลยหน้าไม่รับแขก85 บาท
เล้งสแกนตอนนี้ได้เลย
เต็มมือมาพอละ ไปเดี๋ยวไปเดินดูโซน ตรงนู้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ
เย็นไหม
ไปเดี๋ยวไปเดินดูตรงโซนของหน่อยนึง ซื้อ ประมาณนี้
แถวนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เจออยู่
อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็80 กว่าบาท โอ้มันไม่โฟกัสละเพื่อน แต่ว่ามันน่าจะเริ่มร้อนแล้ว น่าจะถ่ายได้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วแต่เราถ่ายครึ่งนึงหยุดครึ่งนึงอะไรเงี้ย มันก็ยังถ่ายได้อยู่เครื่องยังไม่ได้ร้อนมากนะแค่อุ่นอุ่นอุ่นมือเฉยๆไปเดี๋ยวไปดูโซนของกัน
เอาอีกไหม
อ่ะแพนให้ดูวนรอบนึง ถ่ายแบบหมุนเร็วๆไม่รู้เป็นยังไง แต่2 ทุ่มแล้วเพื่อน ที่นี่เขามีตู้พวกตู้ iPad มือถือเยอะนะมีแบบไม่ต้องใช้บัตรก็ได้ เดี๋ยวไปดูโซนนู้นกัน เคยมาซื้อเสื้อมือสองอยู่เมื่อก่อน ไม่รู้ภาพมันวูบวาบวูบวาบไหม เช็ดเลนส์กล้องไม่ได้ด้วยเพราะว่าถือของอยู่ เช็ดเลนส์กล้องหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะเช็ดแล้วมันจะสว่างขึ้นหรือเปล่า โซนนี้เป็นของเป็นพวกรองเท้า พวกเสื้อผ้าบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยอยากได้พวกเสื้อกล้ามตัวหนึ่ง ดูดิเดินสบายใจมาก
มีสามลาย
อาจจะถ่ายไม่ได้หมดนะวันนี้ไม่ค่อยได้เตรียมตัวมาพอโบจะรีบกลับบ้านแล้ว ติดฟิล์ม เอาอันนี้ต้นไม้
ถ้าเป็นไฮโดรเจลจะ300แบบที่ผู้หญิงเนี่ย มันได้ด้านด้วยเสือกด้วยแล้วไม่แตกด้วย อันนี้พี่สแกนนิ้ว
ให้ดูมาโค
สแกนไม่ได้
โอ้รูปหัวใจ แกมาโคชัดป่ะ ป้า เสื้อมือสองป่ะ เสื้อต่างประเทศนี่ไงนี่ไงเสื้อมือสอง ผมต้องกดโฟกัสอ่ะถ่ายมือเดียวนะเนี่ย ถ่ายมือเดียว อีกมือถือของใช่ไหมลูก นี่ไงเสื้อมือสองแต่เขาไม่ค่อยมีเสื้อกล้ามอ่ะ โอ้ดูลายมือดูลายมือ วิดีโอเป็นไงนิ่งไหม vlog แรกเลยนะเนี่ย vlog แรกเลยเนี่ย เอ้ย vlog สองว่ะ vlog แรกเป็นที่ศาลพระพิฆเนศ นี่ vlog สองของเครื่องนี้เฮ้ยแต่มันใช้ได้นะมันอาจจะไม่ได้ถ่ายกลางแดดด้วยละมั้งมันนี่มันตอนมืดนะเนาะ จะ2 ทุ่ม เช้า มาโค แต่มันมุมวายมันได้แค่นี้นะโม ไอ้นี่ลายมากจะไปจับพี่เขา โอ้กระเป๋ากระเป๋า
ไม่เห็นมีเลย ถามมองอยู่
โซนนี้เป็นกระเป๋านะ อันนี้ก็มีเสื้อมือหนึ่งมือสองมีถุงเท้า อาจจะไม่ได้ไปเดินตรงนู้น โหอันนี้เป็นที่ตรงนี้เราเคยขึ้นไปกินใช่ป่ะ กองอะไรนะกองอะไรนะชาบูอะไรนะกองอะไรนะจำไม่ได้ละกองมูอะไรสักอย่าง เนี่ยร้านซื้อมือสองร้านเก่าเราอยู่แถวเนี้ยเนาะจำได้ไหม โบจำได้อ๋อนี่ใช่ร้านนี้ป่ะ เสื้อมือสอง
เขาไม่มีเสื้อกล้ามอ่ะ
เสื้อกล้ามที่เราเคยซื้อไปจำได้ป่ะ ที่โบใส่เสื้อบาสอะ แต่ไม่ค่อยมี
บางวันอ่ะเนี่ยร้านนี้ก็บอก
เออใช่
เฮ้ยมัน
เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
ใช่บอกว่าใช่ มันก็มีอันเนี้ยมี
เฮ้ยตัวนี้สวยนะ เสื้อมัดย้อม โอ้เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
แค่นี้เอง แต่ตัวนี้เป็นไอ้นี่นะ เป็นซีรีส์หนังนะ เป็น The Golden Girl
ครับ
ซีรีส์อเมริกา
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้80 บาทเองพี่2 ตัว 150
น่าจะใส่
นะได้ซีรีส์อเมริกา
น่าจะใส่ได้เนาะสวยดี
มัดย้อมนี่60 บาท2 ตัว100เดียว
ผ้าบางไหมครับ
ถ้าเป็นผ้าคอตตอน
แป๊บนึงจับไม่มีมือไม่มีมือ แป๊บนึงขอเลือกเสื้อก่อนนะ
พี่จับเนื้อผ้านะถ้าพี่ชอบลายตัวไหนนะ ชอบตัวไหนบอกได้เลยตัวนี้ผ้าคอตตอนร้อย
ครับ
คอหนา
ผ้าคัตตอนมันจะนิ่มใช่ไหม
มันแล้วแต่คนชอบบางคนชอบคอหนามาเก็บคอหนาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผู้ชายบางคนเขาไม่ชอบใส่ผ้าบางเขาบอกเห็นหัวนมแต่บางคนพอเขาตัวใหญ่เขาไม่ชอบใส่ผ้าหนาแล้วเขาอยากใส่ผ้าบางแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะ
สีชมพูเชียว
คือเอาใจไม่ถูกกับลูกค้าตัวนี้ก็สวยอันนี้ผ้าบางนะ
อืม
ตัวนี้ได้แก๊ปนะป้ายแก๊ป
พี่เขาแนะนำดีมาก อ้าว หิวตั้งนานแล้วก็วางกันอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ได้ เสร็จดูเอง ติดลูกค้า
เฮ้ยเครื่องไม่ร้อนเลยว่ะ
ผ้าเป็นผ้าเก่า สวยดี
อืม ก็ไม่ดีใส่สับกันไงนโมเมื่อยไหม อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านละ อ๋อโดนไปกี่ตัว
เจ้านายเรามา
กี่ตัวครับเนี่ยได้ไปกี่ตัว พี่เขาแนะนำดี เสื้อนิ่มๆนานๆซื้อเสื้อทีเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
หกตัว
6 ตัว
ร้อย
เสื้อกล้าม
380 บาท
380เฮ้ยโทรศัพท์ไม่
แกนนั่นผมได้เลย
โทรศัพท์ไม่ร้อนเลย
หาแก้วแค่อยู่นี่ไหมเอาไหม
อยู่กับป้าไหม
อยู่ไหม
อยู่หน้าดิ
อ่ะงั้นแม่บายบายแม่ไปนะ
ลงนั่งไหม
โอเคป่ะ
ได้ เรียบร้อย โอ้ดูเสื้อป๊อปอายดิ ดูเสื้อป๊อปอาย
ถือเหรอถือได้เหรอหนักหน่อยนะ
มันไม่มีเรี่ยวแรงหรือไงอ้วน
ไม่ใช่ของเล่นไง ถ้าเป็นของเล่นแล้วก็ถือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาดูเสื้อได้นะสวยๆไม่เป็นไร ตรงนู้นเป็นที่ร้านตัดผมพวกร้านเล็บร้านอะไรอย่างเงี้ย เครื่องสำอาง
4 5 10
อ๋อร้านนั้นที่เราเคยมากินเนี่ยเนาะ หมูกระทะบ้านนอกกับโบร้านใหม่ว่ะ
มันเปลี่ยนไงแล้วนะมันเจ๊งไปแล้ว
เออ เรากินร้านกองจูป่ะให้เรามากินอ่ะใช่ป่ะ โอ้นานมากแล้วเพื่อน ไงสี เฮ้ยไม่ร้อนเลยว่ะโบตลกมากเลยถ่ายวิดีโอไม่ร้อน
โทรศัพท์ไม่ร้อนกูอะร้อน
โทรศัพท์ไม่ร้อนแต่กูร้อน โบเดินไปก่อนเดี๋ยวป้าเดินดูตรงนี้แป๊บนึง เฮ้ยร้านอะไรอ่ะ โอ้มิสเตอร์กิววันนี้เราเคยมากินนะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงทางนู้นก็ออกได้โหตรงนี้เป็นมุมแบบร้านแว่น เฮ้ยแต่ถ่ายแล้วภาพชัดไม่ชัดไม่รู้แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์ไม่ร้อนเลยเมื่อกี้ไปเลือกเสื้ออยู่ประมาณเกือบ20 นาทีเพื่อน ถ้ารวมๆการถ่ายวิดีโอแล้วไม่ได้กดหยุดเลย เดี๋ยวเรากดหยุดทีเดียวเลย คือมันไม่ร้อนเว้ยแปลกมากเลยอ่ะ ชัดไม่ชัดไม่รู้ เนี่ยมุมนี้ก็จะเป็นของกิน ตรงนี้เป็นร้านตัดผม เคยมาตัดอยู่นะที่นี่ตัด 2-3 รอบ อ๋อตรงนู้นก็เป็นมุมรองเท้ามือสอง แล้วก็ถ้าออกไปทางนู้นก็เป็น ที่จอดรถ ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านยา เฮ้ยเมื่อก่อนโซนนี้มีรองเท้าขายเขาก็น่าจะ ร้านทำเล็บ100ขอต่อขนตา นี่ไงออกมาตรงนี้เป็นร้านจอดรถมอเตอร์ไซค์ แล้วส่วนใหญ่ร้านต่อเล็บเยอะนะที่นี่ผู้หญิงเขามาต่อเล็บกันเยอะ อะไรอ่ะขอเดินไปดูหน่อยโบเดินไปทางนู้นละ วันนี้ไม่พร้อมจะนั่งกินที่นี่เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน อ๋อร้านเปลี่ยนนาฬิกา นี่ ร้านทาสีเจลนะสาวๆน่าจะชอบนะแถวนี้โซนฝั่งทน เจลเล็บ ร้านกระเป๋า โอ้ตรงนู้นก็มีอีกโซนนี่ร้านตัดผมเยอะนะนี่ ของเล่น เฮ้ยมีเสียงดนตรีสด เย่ เฮ้ยมีมุมนั่งแบบนี้ด้วย เขาทำใหม่เหรอเนี่ยนักดนตรีเปิดอ๋อเรามาเปิดหมวกได้นะ ใครสนใจมาเปิดหมวกได้เดี๋ยวซูมให้ดูว่าเสียงเป็นไงบ้าง ซูมยาก มือถือของมือนึงนะ อาจจะสั่นหน่อย จะพยายาม ประมาณนี้แล้วกัน ถือของอยู่ มุมนี้มานั่งเขาก็นั่งข้างๆกันได้นะ นั่งชิวๆฟังเพลง ซื้อของมานั่งกินได้ตรงนี้ เป็นร้านรองเท้าเพื่อน แล้วก็ตรงนู้นเป็นมุมที่เราเดินซื้อของมาไง คือเราเดินซื้อของมาแล้วก็มาหาที่นั่งได้ เนาะ เอาประมาณนี้แล้วกันแล้วรอบๆนี้มันก็มีของอีกเนี่ยเดี๋ยวพาไปเดินดูนิดนึง เสื้อผ้าคือถ้าเราซื้อร้านมือสองอะเราก็จะมีร้านประจำไว้ เมื่อกี้เนี้ยเป็นร้านแบบ เราเคยมาซื้อร้านตรงนั้นประจำอยู่ แต่ว่าไม่รู้คนขายใช่คนเดิมหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่า เฮียเขาไม่อยู่ไม่รู้ว่าเฮียคือนั่นหรือเปล่า นี่ร้านซ่อมมือถือ โซนนี้ก็เป็น รองเท้า ตรงนี้เป็นโซนจะติดถนนแล้ว มีหลายโซนนะมาเดินนี้ออกกำลังกายได้เลย เดินเลาะทางนู้นก็ เดี๋ยวเรากลับบ้านทางนู้นน่ะเดี๋ยวเราเอารถออกทางนู้นได้ ตอนนี้เป็นร้านขายเสื้อ ขายกระเป๋า รองเท้าเกง เห็นไหมร้านต่อเล็บเยอะเยอะที่สุดอ่ะ อันนี้เป็นร้านมือถือวะ ร้านขนม เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปตรงนู้นได้นี่ตรงนี้เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ นี่ไงที่เขามาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะสายใต้ ซูม ซูมกลางคืนเลย สายใต้ Center เข้าตรงนี้ได้เพื่อน เราเข้าตรงนี้ได้ ป้ายตรงนี้เราจอดรถแล้วเราเดินเข้ามาทางนี้ได้ปึ๊บตรงนี้ก็นั่งชิลได้ โอ้ อยากนั่งชิลอะแต่ว่า <laughs> ชิลไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องกลับก่อนเดี๋ยวไว้หลังมานั่งชิลแล้วกัน นี่เราเดินมาไม่รู้ติดลิขสิทธิ์อ๋อนี่มุมนักร้องอยู่ตรงนี้ นี่ไง พอนั่งฟังเพลงเสร็จแล้วก็ดิ้งไปด้วยได้ตรงนี้
ไว้ให้เธอ โปรดกลับมาได้ไหมฉันยังรอเธอ ชั่วชีวิตนี้
อาจจะสั่นๆนะ ข้อดีของโทรศัพท์เครื่องนี้คือ ถ่ายแล้วมันไม่ร้อนไง แต่ไม่รู้ภาพเป็นไงบ้างนะไม่รู้ว่าข้างในมันร้อนไหม อันนี้ก็ร้านตัดผม150นี่ร้านตัดผม ไปเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางนู้นแล้วกัน ทางนี้มันเขาจอดรถได้ตลอดแนวเลยเมื่อกี้เราเข้ามาทางข้างหน้าไงแล้วเราก็อ้อมกลับมาเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้ก็ร้านตัดผม อันนี้เดินเร็วแล้วนะให้ดูแบบเดินเร็วเดินเร็ว เดินเร็วเดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า walk แล้วกัน walk เป็น walk ของ Honor 400 Pro ร้านเด็กชายเดี๋ยวซูมให้ดู มันเริ่มถ้ามันเริ่มไกลมันก็จะเริ่มสั่นแล้วเห็นไหม โห คุณพระซูมได้ไกลจริง เดี๋ยวเราเดินออกทางนี้ได้ถ้าเราเดินออกทางนี้จะไปที่รถเราได้ ร้านขายยานะ ถ่ายรูปหน่อย มันต้องค่อยๆแพนไปอย่างเงี้ยมันถึงจะไม่กระตุกไงแต่ถ้าเราแบบแพนแล้วเราก็ต้องโฟกัสด้วย เนี่ยตรงนี้ที่นั่งแบบชิวๆนะ เนี่ยเราเดินไปตรงนี้ไปหารถเราได้นะ เนี่ยรถเราจอดตรงนู้นเลยนะเห็นไหม ไกลลิบเลย ตรงนี้เป็นร้านยา อึ๊บ เดี๋ยวลองซูมไปไหมรถเราอยู่ตรงนู้นเลยเนาะนู้นเนี่ยซูมแบบซูมน่ะซูมสุดเลยอ่ะโอ้โหซูมไกลมากเลย อุ้ยไกลนะน่ะเห็นคนป่ะ <laughs> ซูมโคตรไกลอ่ะเพื่อน ดูดิ คุณพระเดี๋ยวลองถ่ายดิ สั่นนิดหน่อย โหซูมไกลโคตร ไกลโพดป่ะเดี๋ยวเราเดินกลับไป มีคนอยากกลับบ้านแล้วโดนด่าแน่เลยเรามามัวถ่ายอยู่ คือรวมๆชั่วโมงนะที่เราอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวดูเวลาเรามากี่โมง เรามาถึงนี่กี่โมงนะ นั่นแหละให้เวลาเป็นเครื่องเล่าเรื่องแล้วกันว่าเรามาที่กี่โมงกำลังรีบเดินกลับละ ตรงนี้เป็นร้านลาบจุ่ม เฮ้ยมันแบบทุกระยะเดี๋ยวเราสลับกล้องหน้ามา ไงสลับกล้องหน้าไง โธ่ ไป หมูกระทะบ้านนอกเริ่มต้น99 บาท เฮ้ยนี่มันซูมอยู่อะ มีอะไรจะบอกเพื่อนมือกดไปโดน มือกด <laughs> ไปโดนปุ่มหยุดวิดีโอเฉยเลย อยากให้เห็นความละเอียดภาพไม่อยากเขาเรียกว่า ไม่อยากย่อมันอะไม่อยากย่อไฟล์เนาะเอาเป็นอันนี้เป็น EP 2แล้วกันเนาะ โหตรงนี้มุมสวยจัง ไปเดี๋ยวเป็นที่รถเลย โหจะจบอยู่แล้วอะดันไปกดจะกดถ่ายรูปไงเสือกไปกดเป็นแบบ เสือกไปกดแบบ โหร้านป้ายักษ์ป้ายักษ์ ดันไปกดเป็น กดหยุดวิดีโอแบบกดยกเลิกอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว โหร้านเสื้อเยอะ ก็ถ้าเราเดินถ่ายไปด้วยแบบเงี้ยมันน่าจะเป็นภาพมันน่าจะวืบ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 ไปนะ ลองดูแล้วกัน <laughs> เหล้าเบียร์บุหรี่ไม่ดีเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ที่นี่มีขาย <laughs> เหล้าเบียร์บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีเลิกได้เลิกถ้าเลิกไม่ได้ที่นี่มีขาย <laughs> เปรี้ยวปากเลย <laughs> ไป โบโทรหาแล้วไป มาแล้ว ไปลูกไป ไปปิดคลิปกันบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายครับ บายเจอกันนะครับ ไปครับปิดคลิปด้วยกล้องหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวซูมพระจันทร์ให้ดูพระจันทร์วันนี้ เอาของแขวนเก็บ จบด้วยภาพพระจันทร์ครับผมบ๊ายบาย